สวัสดีทุกคนนะครับ ก็คลิปนี้ก็ถึงคราวของ Portal แล้วนะครับ ก็จะเป็น deck ไข่ Portal นะครับ ก็จะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเติมเกม Shadowverse Beyond เนี่ย สามารถไปเติมกันได้เลยนะครับ ที่ร้าน YADA Game Center เติมผ่านไซเกม ไอ ดี ราคาประหยัดปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถทักไปที่เพจ YADA Game Center หรือว่าจะเป็นใน ไลน์ แอด YADA Game Center ได้เลย ถ้ามีโอกาสได้ไปใช้บริการเนี่ย ก็ฝากบอกกันมาจากช่องผมด้วยนะครับ โอเค เรามาดูที่ตัว list กันก่อนเลยนะครับ ก็ตัว list เนี่ยมันจะเป็นเรียกว่าผสมกับ Puppet นิดนึงนะครับ เพราะว่า Puppet เนี่ยมันช่วยในเรื่องของการ trade ต้นเกมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ Puppet เนี่ยมันมี Puppet ที่มันเป็นศูนย์ mana นะครับ ส่วน core ของ deck หลักๆเนี่ยจะเป็นการเรียกไข่นะครับ เราเรียกไข่แล้วกันเนาะมันแทนที่เราจะมาเรียกไว้ Pulse Prism New Liberation อะไรพวกนี้เรียกไข่แล้วกันง่ายดีนะครับ ก็มันจะมีใบพวกนี้นะครับที่ทำลายมอนแล้วเรียกไข่ออกมานะครับ ซึ่งตรงนี้แหละที่มันทำให้เราอ่ะสามารถ synergy กับพวกตัว Puppet ได้ด้วยนะครับ เพราะอย่าง Puppet เนี่ยลง turn สอง turn turn หน้าเราก็มาเล่นเป็น Puppet ศูนย์ mana แล้วก็เอาใบนี้ทำลายนะครับ คือวิธีเล่น deck เนี้ยง่ายๆ คือ คุณต้องเรียกไข่มาไวๆแบบขอไวๆนะครับเออแล้วก็ max max ของจำนวนไข่ที่ควรมีก็คือสาม สามใบนะครับ ถ้าสี่ใบเนี่ยเราเราจะเริ่มเล่นยากแล้วเพราะบอร์ดเราจะล้นง่ายนะครับ คือเรามีโอกาสโดนล็อกบอร์ดได้ง่ายมาก ถ้าเรา summon ไข่มาสี่ใบ เพราะงั้นก็เต็มที่คือสามนะครับ ส่วนถ้าแบบเอ่อเอเวอเรสแล้วก็สักสองใบนะครับ จะทำให้ deck มันเก่งมากขึ้น แต่ถ้าแบบเกมไหนที่คุณเรียกไข่มาได้แค่ใบเดียวเนี่ย คือเกมนั้นคุณทำใจเลยว่า คุณเหนื่อยแน่นอนนะครับ ในการเล่นการอะไรจะเหนื่อยขึ้นเยอะมากๆ ถ้าคุณมีไข่น้อยนะครับอ่าแล้วก็จะมีใบนี้ใบนี้เป็นใบที่ช่วยจั่วนะครับ คือเอามากินไข่แล้วก็จั่วสองได้นะครับ หรือว่าจังหวะที่ต้องการจั่วจริงๆก็สามารถเอามากินพวกแบบใบ Puppet ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็จะมีลิเซน่าอีกใบหนึ่งนะครับที่เป็น core deck ก็เป็นใบที่เรียกไข่เหมือนกันแต่ว่าต้องเสียเม็ดโวนะครับ ก็ อีโวเพื่อเรียกไข่ออกมาเนาะ แล้วก็ตัวมันเองเนี่ยแฟนๆจะได้การ์ดไล่หนึ่งนะครับ ซึ่งการ์ดไล่หนึ่งเนี่ยสามารถทำลายมอนตัวเอง แล้วก็ยิงสี่ใส่มอนอีกฝั่งแบบสุ่มได้นะครับ ก็เอาไว้ยิงไข่ เอาไว้ยิงไข่ให้ไข่เกิดใหม่นะครับ เพราะว่าไข่เนี่ยพอมันต้องบอกว่าตอน summon มาทีแรกเนี่ยมันจะเป็นไข่ขาวนะครับ พอไข่ขาวตายจะกลายเป็นไข่ดำนะครับ ไข่ขาวทำเอ่อไข่ไข่ขาวเนี่ย heal หนึ่ง damage ให้เรา ส่วนไข่ดำเนี่ย deal หนึ่ง damage ใส่หน้าอีกฝั่งนะครับ ก็คือมันจะออกมาสลับกัน ไข่ดำตาย ไข่ขาวมา ไข่ขาวตาย ไข่ดำมา มันจะสลับกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ทำให้เราแบบมี damage เข้าหน้าอีกฝั่งเรื่อยๆ แล้วก็มี heal เข้าหน้าเราเรื่อยๆด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใบที่ช่วยในการเคลียร์บอร์ดก็จะใส่ซิลเวียมาด้วยนะครับ คือซิลเวียเนี่ยมันใส่มาเพราะว่าใน meta ตอนนี้ต้องการ heal หนักมาก meta นี้เป็น meta ที่แบบบุกกันเข้าหน้าแรงมากนะครับ มี damage จากบนมือกันเยอะมาก เพราะงั้นเราต้องการ heal แล้วก็ต้องการบวกการเคลียร์บอร์ดด้วยนะครับ รวมถึงบางครั้งก็เอามาจั่วได้ด้วยเผื่อเผื่อมือเน่าเผื่อมือบิดเผื่อมือขาดนะครับ แล้วก็จะมีใบนี้ใบนี้เก่งมากนะครับ Congregant of Destruction ใบนี้คือ Fanfare นะครับ ลงมาปุ๊บ เอ่อมันจะ destroy X random enemy follower คือจำนวนตัวนะครับ ซึ่งจะ X เนี่ยจะเท่ากับการ์ดบน field เรา แล้วก็ destroy การ์ดบน field ทั้งหมดนะครับ ก็คือเราถ้าถ้าเรามีไข่สามใบลงตัวนี้ไปก็คือทำลายมอนอีกฝั่งสามตัวนะครับ แล้วก็ไข่สามใบของเราก็จะถูกทำลายด้วยแล้วก็เกิดมาใหม่นะครับ เช่นถ้าเกิดเรามีไข่ดำบนบอร์ดสามใบลงตัวนี้ไปก็จะทำทำ damage ใส่หน้าอีกฝั่งสาม damage แล้วก็เคลียร์มอนอีกฝั่งสามตัวนะครับ ก็เรียกว่ามันช่วยทำให้เรา run ไข่ได้ไวขึ้น แปลกๆว่า run ไข่แล้วก็ run ไข่ได้ไวขึ้นนะครับทำให้เราแบบมี damage เข้าหน้าหรือว่าต้องการ heal เนี่ยก็ทับช่วยได้เหมือนกัน แล้วก็สามารถช่วยเคลียร์บอร์ดได้ด้วยนะครับ ส่วน finisher ของ deck นี้ก็จะเป็น Axia นะครับ Axia Heir to Destruction นะครับ ก็ตัวของ Axia เนี่ยเป็นวอร์ดที่ไม่ถูกทำลายด้วย ability นะครับ คือใช้เบนฆ่าไม่ได้ ใช้ใบ Destroy เนี่ยฆ่าไม่ได้นะครับ แล้วก็ Axia เนี่ยเมื่อ Super Evo แล้วจะความสามารถคล้ายๆกับ Congregant เมื่อกี้เลย แต่ว่าจะเปลี่ยนจากการทำลายบอร์ดเนี่ยมาเป็นยิงหน้าแทนนะครับ คือ deal X damage to enemy leader นะครับ X เท่ากับจำนวนมอนของเรา แล้วก็ทำลายมอนของเรานะครับ ก็ถ้าคุณมีไข่ดำสามใบลง Axia ไปเอ่อเอ่อไข่ดำสามใบรวมมอนสักตัวหนึ่งแล้วก็ลง Axia ไปเนี่ยมันจะยิงสี่ damage เข้าหน้าจาก Axia แล้วก็มีสาม damage จากไข่นะครับรวมถึงถ้าซุปโบตีก็ได้อีกหนึ่ง damage นะครับ อันนี้คือท่า finisher ของ deck นี้เนาะ แล้วก็ยังมีโอดินเหมือนเดิม เพราะว่า deck เนี้ยมัน finisher มันแบบมันมีแค่แอ็กเซียรวมแล้วเนี่ยก็คือแบบหกถึงเจ็ด damage เองนะครับ เพราะงั้นก็ต้องการโอดินมาช่วยในการปิด damage เพิ่มขึ้น แล้วก็ list นี้ผมใส่ออคิดไว้หนึ่งใบ เพราะว่าใส่เอาไว้เผื่อแบบจังหวะแบบต้องการปิดจริงๆ บางบางเกมแบบไข่มาน้อยแบบว่า damage ขาดขาดขาดแปด damage อะไรเงี้ยออคิดก็สามารถช่วยได้ แล้วก็ในในเกมที่แบบเจอดาบอย่างเงี้ยก็ออคิดสามารถช่วยได้เหมือนกันเพราะว่าออคิดมีรอยนะครับ ต้องบอกว่า deck เนี่ยเวลาเจอ loot อ่ะเราจะเคลียร์ loot ได้ค่อนข้างดี แต่ว่ามันจะมีจังหวะที่เขาจะเอา burst เขาเอา burst มาแล้วเราเราแบบเรากันไม่ได้นะครับ เพราะว่า deck เราไม่ได้มีวอร์ดเยอะเนาะก็แล้วก็เออนอกจากวอร์ดไม่เยอะแล้ว heal เราก็ไม่ได้เยอะด้วยนะครับ เพราะงั้นก็เลยจะมาเน้นที่ออคิดแบบบางครั้งแบบลงออคิดมาแล้วก็ซุปโวใส่รอยอ่ะก็เพื่อกันการเอา burst ได้ turn หนึ่งเลยอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ แล้วก็มีตัวด็อกวันตรงนี้ด้วยที่ช่วยในการ finisher นะครับ ตัวเนี้ยมัน activate in hand นะครับ คือเราต้องถือใบนี้อยู่อยู่บนมือก่อน และถ้าใบนี้อยู่อยู่บนมือเราปุ๊บ แล้วอีกฝั่งกดซุปโวมาใบนี้จะได้ storm นะครับ ใบนี้ต้องต้องอยู่บนมือก่อนนะ แต่ถ้าถ้าเกิดจั่วมาทีหลังเนี่ย มันจะได้แค่ rush นะครับ แล้วก็อูดี้อันเนี้ยน่าจะมีหลายคนที่ตั้งคำถามกับใบนี้ว่าใส่มาทำไม ใส่มาเพื่ออะไรนะครับ ต้องจ่ายโบให้มันไหมเออเอาง่ายๆเลยใบนี้จ่ายมาเออเราใส่มาเพื่อจั่วนะครับ เราต้องการจั่วจากใบนี้ มันเป็นมอน drop สามที่ได้จั่วหนึ่งและได้ body ที่ดีมากๆ คือสามสามนะครับ ก็ใส่มาเอาจั่ว แล้วก็แบบตั้งบอร์ดเกะกะอีกฝั่งให้อีกฝั่งต้องมาเคลียร์ ถ้าอีกฝั่งไม่เคลียร์โดนสาม damage เข้าหน้านะครับ ก็ประโยชน์ของมันคือตรงนี้ ส่วนถามว่าโบดีไหม จริงๆแล้วมันโบได้แต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วอ่ะเราอยากเก็บโวไปให้ลิเซน่าโวไปให้ซิเวีย หรือว่าเอาไว้โวให้กิลนาลิสจะดีกว่านะครับอ้อพูดถึง finisher ไปแล้วเนี่ยก็กิลนาลิสก็เป็นอีกใบหนึ่งที่ เรียกว่าเป็น finisher ให้เราได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้า late game แล้วเนี่ยเราสามารถยิงห้า damage จากใบนี้ได้ แล้วก็เป็นใบที่ช่วย heal ได้ดีมากๆใบหนึ่งนะครับ ส่วนการ mulligan ของ deck นี้ก็พยายามหาใบเรียกไข่นะครับ hard mulligan หาได้หาเลยก็ได้มันจำเป็นมาก แต่ว่าถ้าเจอ deck บุกเนี่ยก็ต้นเกมพยายามหาพวก Lovestruck หรือว่า Puppet Theater นะครับ ก็เอามาช่วยต้นเกมได้ดีมากๆ ถ้าดีสุดเลยก็คือมี Lovestruck กับ Devastating ตรงนี้นะครับ จะช่วยทำให้เราเล่นต้นเกมได้ดีมากขึ้น แล้วก็ลิเซน่าเนี่ยเก็บทุก matchup อยู่แล้ว เพราะว่าเราต้องการเรียกไข่ให้เยอะให้แบบให้สามใบไวที่สุด เพราะงั้นลิเซน่าต้องเก็บนะครับ เพราะว่าลิเซน่าเนี่ยลง turn ห้าเนี่ยมันก็สามารถ trade เคลียร์ได้ แล้วก็มีใบนี้มายิงแล้วก็เรียกไข่ได้ด้วยนะครับ เป็นใบที่ต้องเก็บนะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของ decklist เนาะก็ผมมี gameplay เหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวไปรับชม gameplay กันต่อนะครับ โอเคครับอ่ะเกมนี้เจอกับมังกรนะ การเจอกับมังกรเนี่ยมังกรเขาเป็น deck ที่แบบแบบ ramp ไปเล่นไปไปลงตัวใหญ่ๆเนาะเพราะงั้นเราก็พยายามกดดัน damage ให้ดีนะครับ อย่างเงี้ยผมก็เก็บลิเซน่าเลย ต่อให้เริ่มก่อนก็ตามนะ เพราะว่าเราอยากแบบการันตีว่าเราจะมีไข่มาเล่นแน่ๆนะครับ ก็ turn นี้ก็ลง Lovestruck ไปเลย อ่าเขากดบวกหนึ่ง ramp มาเลย อย่างเงี้ยอูดี้เราได้ลงแล้วสามสามเลยนะ ถ้าเขาถ้าเขาเคลียร์ไม่ได้นี่คือเขาโดน damage แบบเจ็บนะ ซึ่งมังกร turn สี่เนี่ย เคลียร์ยากนะครับ อ่ะเขา ramp ไปเลย เขา ramp สองใบ อ่ะ turn นี้ผมแบบ buff damage ตีหน้าไปเลยนะ เพราะว่าเราเห็นแล้วว่าเขาเคลียร์ไม่ได้นะครับ แต่ว่า turn หน้าเนี่ยเขาจะเคลียร์ได้แน่นอนแล้ว เพราะว่าเขามีแบบมีตั้งหก mana นะครับ แล้วเขามี drop ห้าด้วยอย่าง Merman นะลงมาเคลียร์ได้แล้วนะครับ
今度は消える。
แต่ว่าเลือดเขาเหลือสิบเอ็ดแล้วอะคือเรากดดันหนักมากนะ
試練は続くわ。
นะเขาเล่นใบนี้ด้วย
また明日ですね。
แล้วก็ turn นี้ก็ตามสูตรนะครับ ผมก็ลิเซน่าไปเลย
目はそらさない。
ก็ได้ไข่ละใบแรกมาละ
まだ足りないか。歌うよ。
ยิงทิ้งไปนะครับ แล้วก็ trade ไป
運気楽園
อ่ะเขามีเนปจูนนะครับ เอาจริงๆเขามือดีมากเลยนะ เขาเป็น
試練は
ต้องบอกว่าเป็น curve ที่ดีที่สุดของมังกรแล้วมั้งแบบสอง ramp มี Merman มีเนปจูนนะครับ อ่ะ turn นี้ผมก็ซิลเวียไปเลยแล้วก็เอาจั่วนะ
閉じた平穏、永遠のゆる。
แล้วก็โวฆ่าไปเลยหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ trade ทิ้ง
庇護より先を望むから。
เขาลงมาฮิวต่อ เอาจริงคือนี่เขาฮิวมาเยอะมากนะ อ่ะฮิวต่ออีก
これも定め。
แล้วฮิวได้อีก damage ที่เราทำมาเมื่อกี้เขาฮิวคืนมาหมดละ
テンポを上げる。
อ่ะ turn นี้ผมก็เรียกไข่มาใหม่นะครับ top deck ดิเซน่ามา
世にある悲しみ。
สองใบละ
もっともっと
แต่ว่าเม็ดโวเราก็ใกล้หมดแล้วนะครับ
歌うよ。
แล้วก็ยิงทิ้งไป
次のポイントへ。
อ่าเขามีตัวนี้เอามายิงเคลียร์นะครับ
ここが
ยิงหน้าเรายับเลย แต่ว่าจังหวะนี้ก็คือเราเราจะมีซิลเวียอยู่ดีนะ ไข่ยิงหน้าเข้าไปนะครับอย่างนี้อย่างนี้เห็นปะด็อกวันตรงนี้ได้ได้ได้ storm แล้วเพราะว่าเขาซุปโบตอนที่เราถือด็อกวันบนมือนะครับ เพราะงั้นใบนี้จะมี storm แล้วเนี่ยขึ้นเครื่องหมายตกใจมาแล้วนะครับ
目はそらさない。希望、災害、すべて悪徳。テンポを上げる。
อันนี้ผมผมจั่วปล่อยการ์ดล้นเลยนะ เพราะว่าผมอยากได้การ์ดมาตอบสถานการณ์มากขึ้นแล้วตอนนี้ เพราะว่าบนมือเราเนี่ยเคลียร์มันหมดแล้วนะครับ ก็เลยอยากได้การ์ดเคลียร์เพิ่ม ก็เลยจั่วไปเลย
これも定めね。テンポを上げる。まだ足りない。
แล้วก็ลงด็อกวันไปเลยทีนี้สองตัวซัดไปก่อนเลยหก damage
面をかぶるは竜の
อ่าเขาก็ลงตัวนี้มา trade ทิ้ง
止まらない。
แล้วก็ heal ต่ออีก heal สอง
反響ありか。
คือ heal เยอะจัด
止まらない。
คือถ้าเขาไม่ heal สองนี่เขาโดนแล้วนะ
まだ足りない。テンポを上げる。
แต่ว่าเขายังโดนอยู่ดีนะครับ
無窮の空へと飛び立たん。
อ่ะฮิวต่ออีก ฮิวแบบเขาฮิวแรงมากอ่ะ คือมังมังกรมังกรต้องบอกว่ามังกรตั้งแต่ซองสองแล้วเนี่ยมันได้การ์ดแบบ แก๊งปลามาแล้วมันฮิวเยอะมากนะครับ อ่ะแต่ว่าบอร์ดเนี้ยผมมี drop หกอยู่ นะครับ ผมสามารถเคลียร์บอร์ดนี้ได้เนาะ
テンポを上げる。まだ足りない。
合ってるかな。
เคลียร์ไปเลยแล้วก็ฮิวขึ้นมาใหม่เลือดเลือดเราเต็มละตอนเนี้ย เขาบุกเราไม่ได้เลยนะครับ อ่ะเขาก็ยังมีฮิวอีก
もたら
คือเขาก็ยังมีเนปจูนมาฮิวต่ออีกนะ
黒き竜
แล้วมีฟอร์เต้ด้วยนะครับ
空を引き裂く。
แล้วก็ไข่ก็ยิงหน้าไป
天地は干上がり、私を願う。
แล้วผมก็มีใบนี้ยิงเหลือหนึ่ง
おばな許しよ。
แต่ว่าเขาฮิวสุดๆละเขาหมดทุกอย่างละตอนนี้
試練は続く。
ไข่ดำเรายิงก็ชนะแล้วนะครับ แต่เขาก็จะมีฮิวอีกอยู่ดี <laughs>
反響ありか。
คือแบบฮิวแบบเยอะจริงอันนี้ อ่ะแต่ว่า turn เนี้ยจะเป็น turn ที่ผมเล่นผิดนะครับ
解釈は
ที่จริงแล้ว turn นี้เราสามารถทำ lethal ได้เลย เดี๋ยวให้ดูนะครับ turn นี้เลย เราสามารถ lethal ใน turn นี้ได้เลยนะครับ อ่าเราแค่ต้องไม่เอาหนึ่งหนึ่งตีนะครับ แล้วก็เราเล่น drop สอง drop สองสักใบหนึ่งก็ได้แต่ว่าใบนี้ต้องเล่นท้ายสุดนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ก็คือเลือดเขาเหลือสองเนาะผมเอา drop สองตัวนี้ใช่ไหม เอา drop สองอันนี้ยิงนี่นะครับ กินไข่ดำเขาจะเหลือเลือดหนึ่งและตรงนี้จะกลายเป็นไข่ขาวนะครับ แล้วก็เอา drop สองอันนี้กินไข่ขาว มันจะกลายเป็นไข่ดำนะครับ ที่บอร์ดเราจะล้นเนาะ แล้วเราก็เอาเอาเออเราก็เอาอันนี้ trade ก็ได้นะครับ เสร็จแล้ว เราเอา Devastating Soprano เนี่ยยิงไข่ดำที่มันเกิดมาใหม่ตรงนี้แล้วมันจะเข้าหน้าหนึ่ง damage แล้วมันจะจบเลย อันนี้ผมเล่นผิดนะ
解釈は合ってるかな。
เนี่ยมันต้องเป็นยิงหนึ่งแล้วเป็นไข่ไข่ขาวออกมา แล้วก็ต้องเป็นอันเนี้ยกินไข่ขาวกลายเป็นไข่ดำออกมา แล้วก็เอาใบโซปราโนเมื่อกี้ยิงไข่ดำเขาจะแพ้พอดีนะครับ
こんな力があるの？
อ่าก็ประมาณนี้นะ กับการเจอมังกรนะครับ อ่ะอันนี้เป็น Portal นะครับ ก็เจอ Mirror กันเลย เจอ Mirror เนี่ยก็วัดกันเลยว่าไข่ใครเยอะกว่ากันนะครับ วัดว่าไข่ใครเยอะ
儚き憧れ、
แล้วก็วัดว่าคุณมีโอดิน
紡ぎ続ける。
ขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าโอดินเนี่ยสามารถทำลายไข่ได้นะครับคนที่มีไข่เยอะกว่าเขาจะทำ
痛みが心の在りかを示す。
damage ได้มากกว่า heal ได้มากกว่า แล้วเราวัดกันที่ตรงนั้นนะครับ อย่างนี้ผมมีเลสนาสองใบแล้วผมค่อนข้างอุ่นใจ อย่างน้อยๆก็มีไข่สองใบแล้วนะครับ แต่ว่าเราเริ่มก่อนนะ ก็จะเรียกไข่มาได้ช้ากว่า
僕、不器用なんです。
turn เนี้ยผมลงตรงนี้ไปเลยนะครับ เพราะว่าเผื่อเอาไว้รอ trade สองสองเขานะ เพราะว่าเรารู้แล้วว่าเขามีหนึ่งหนึ่งมา trade สองหนึ่งเราแน่นอนนะครับ
不器用なんです。
ก็ turn นี้ก็ไปเลย trade หนึ่งตัวแล้วก็เล่น เรียกไข่มาก่อนเลยนะครับ ตอนนี้บนมือเรามีไข่สามใบแบบชัวร์ๆแล้ว ซึ่งทำให้เราเล่นง่ายนะครับ เอา Puppet Theater มา turn นี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ Puppet Theater แล้วก็ไป trade สองหนึ่งเขานะ อ่าแล้วจั่วใบนี้ขึ้นมาพอดีเลยก็คือเต็ม curve พอดีสวยงามนะครับ แล้วก็เอาไปกินไข่ได้
悪くないです。
อ่าเขาก็ summon ไข่มาเหมือนกัน สองใบด้วย turn เดียวเลย แต่ว่า turn หน้าก็จะเป็น turn ริสนาแล้วนะครับ เราก็ไปเรียกใบที่สองเหมือนกัน
恋願え、破滅の歌声を。目はそらさない。
มาละสองใบละ แล้วก็มือเรามันล้นนะครับ ผมยังไม่อยากปล่อยใบนี้นะ ต่างคนต่างยิงแล้วตอนเนี้ย แล้วเขาก็มา trade เรียกว่าเขาจ่าย Puppet มาหมดมือเลย เพื่อมา trade ตรงนี้นะ
試練は続くよ。
ก็ยิงฮิวยิงฮิว ผมก็ trade ไปก่อนสองตัวนะครับ แล้วก็เรียกไข่มาอีกใบหนึ่ง ลงอูดี้ไป
あなたの先輩です。
ตอนนี้เราแบบเรามีไข่มากกว่าเขาแล้ว แล้วก็เรามีแอ็กเซียมารอทำ damage แล้วนะครับ เขาก็อูดี้เหมือนกัน แต่ว่าเขาลงมาอีโวด้วยนะครับ เพราะว่าเขาน่าจะอยากจั่วเพิ่มนะ
どうぞよろしく。また明日ですね。
เลือดเรากลับมาเต็มแล้ว สิบเก้าแล้วนะครับ ผมก็เคลียร์บอร์ดนี้ไปเลย แล้วก็ได้ยิงหน้าต่อด้วย แล้วเขาก็เรียกไข่ไปที่สามมาเหมือนกัน คือตอนนี้แบบกลับมาเท่ากันแล้ว เพราะว่าเอ่อเลือดพอๆกัน แล้วก็โวเหลือเท่ากัน แล้วเขาก็มีไข่สามใบเท่ากัน จังหวะนี้ก็คือวัดว่าผมมีโอดินหรือเปล่าละ แล้วผมมี ก็เลยลงไปกินไข่เขาได้เลยนะครับ ยิงตัวนี้ไปก่อน แล้วก็ลงโอดินไปกินไข่ อ่า เรากลับมาได้เปรียบละ แล้วทีนี้จะไปวัดต่อว่า แล้วเขามีโอดินบ้างหรือเปล่า ซึ่งถ้าเขามีเนี่ยก็ไข่ก็จะเท่ากัน ก็จะกลับมาสูสีกันต่อ แต่เขาไม่มีนะครับ อ่า เขาลงลงด็อกวันมาเทรด แล้วก็ผ่าน อ่ะผมเริ่มยิงเยอะกว่าละตอนเนี้ย ผมลงลิเซน่าไปเลย แล้วก็ลงแอ็กเซียไปเลยตรงนี้ จังหวะนี้เพื่อตั้งบอร์ดนะครับ
心をつないで。
ถามว่าบอร์ดนี้ดียังไง มันดีตรงที่ว่าไอ้ drop หกอ่ะแก้ไม่ได้นะครับ นี่บอร์ดนี้ ไอ้ drop หกที่ทำลายมอนอ่ะแก้ไม่ได้ เพราะว่าใบเนี้ย มันบอกว่า can be destroyed by ability นะครับ ตัวที่เป็น destroy destroy ไม่ได้ เพราะงั้นเขาจะแก้บอร์ดนี้ค่อนข้างยาก ต้องจ่ายแบบต้องจ่ายโวเพื่อมาแก้เลยนะครับ
咀嚼して飲み込む。
僕を求めて、僕だけを願って歌うよ。
นะแล้วเขาแก้ตรงนี้ไม่ได้นะ จริงๆเขาเล่นผิดนะเขาน่าจะเขาน่าจะลบผิดตัวด้วยนะครับ อันนี้ ก็เหลือห้าห้าแก้ไม่ได้ก็คือแบบต้องกดออก เพราะว่ามันคือการที่แบบคุณแพ้แล้วคุณโดนห้า damage ตรงนี้มันสู้ไม่ได้แล้วนะครับ อ่ะเกมนี้เจอดาบนะครับ ก็ดาบตอนนี้ก็ส่วนใหญ่แล้วก็คือจะเป็น loot ดาบนั่นแหละนะ
儚き憧れ。
ก็เหมือนเดิมลิเซน่ามาคือเก็บ
雨音は断罪のし
เป็นใบที่เก็บแน่นอนนะครับ พวกใบเรียกไข่อะไม่ว่าจะ drop สองหรือลิเซน่าก็เก็บหมดนะครับ แต่ว่าอย่างการเจอดาบเนี่ยเราอยากมีพวกใบพวกใบแบบว่า ช่วย trade ต้นเกมนะครับ อย่าง turn เนี้ยผมก็เลยกดบวกหนึ่งแล้วก็ลงพับเพชรเทเอ่อลงเลิฟตักไปเลย เพราะว่า turn หน้าเนี่ย เราอยากจะลงตัวนี้แล้วก็เรียกไข่นะครับ ขอเรียกไข่ให้ไวที่สุดอ่ะจะจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเยอะมากๆนะ ก็มาแล้วหนึ่งใบแล้วก็ trade ไปก่อนนะครับ trade นะจังหวะเนี้ยผมไม่ face เพราะว่า deck เขาเป็น deck บุก แล้ว damage ดาบตอนนี้มันหนักมากนะครับ ผมไม่อยากรับสอง damage ตรงนั้น นี่ก็กินจั่วไป เอ่อต้องบอกว่า turn ที่แล้วเนี่ยผมไม่เล่นด็อกวันเพราะว่า turn หน้าเนี่ยผมมีซับพิแคนนะครับซับพิแคนเนี่ยพอมันทำลายมอนเราอ่ะเอ่อทำทำทำลายทำลายบอร์ดเราปุ๊บ มันจะยิงสองใส่มอนอีกฝั่งนะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถแก้ได้นะ แต่ว่า turn นี้เป็น turn ลิซน่าอยู่แล้ว
目はそらさない。
ก็ลิซน่าไปเลยแล้วโวเรียกไข่อีกใบหนึ่งนะครับ
私のもの。
เขามี Returning Slash มายิง
満ちてほし
แล้วก็มีเซอร์โคเนีย
たる騎士。
ซึ่งบอร์ดเนี้ยเราแก้เซอร์โคเนียได้ไม่หมดนะครับ แต่ว่าไอ้ซับบิแคทเนี่ยก็ช่วยได้เยอะมากๆ ที่จริงอ่ะ อันเนี้ยมันวัดเลยว่าถ้าซับบิแคทยิงโดนสองสองสักตัวหนึ่งอ่ะ ก็คือเราจะเคลียร์หมดได้นะครับ แต่ว่ามันยิงไม่โดน
心を
อ่ะ แล้วก็วัดยิงอีกทีนึงนะครับ สองสองเนี่ย ยิงโดนสองสองทีนึง ไม่โดน เพย์ก็เลยเปลี่ยนเป็นผมต้องมาเล่นใบนี้ แล้วก็เอาพับเพชรมา trade แทนนะครับ แล้วก็เหลือตัวหนึ่ง
か。
คือถ้าเกิดมันยิงโดนมันมันยิงโดนมันยังโดนมันยิงโดนสองสองทีนึงอ่ะผมจะเล่นใบนี้ได้
怖いやつは下がってな。
เพื่อเพื่อ trade
ついてこい。
trade อ๋อมันจะยิงสองสองตัวหนึ่งแล้วเราก็ trade สองสองเองตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ยิงยิงอีกทีนึงให้มันเหลือสี่ใช่ไหมแล้วก็เล่นใบนี้ยิงสี่ damage ใส่เซอร์โคเนียได้แต่ว่า มันยิงพลาดไปแล้วนะครับ ก็เปลี่ยน play ไป
まだ足りない。まだ足りない。
ส่วนบอร์ดนี้ผมก็เอาพาเพชร trade ไปเลยครับหนึ่งหนึ่ง trade แล้วก็ลิเซน่าลงมา
別の歌声を。意味ある悲しみ。
แล้วก็โวเรียกไข่อีกใบหนึ่งเลยนะครับ
まだ足りない。
จังหวะเนี้ยผมยังไม่เคลียร์หมดเพราะว่า damage มันแค่สอง damage นะ แล้วก็ เราเรามีไข่สามใบเนี่ยที่เป็นไข่ขาวเท่ากับว่าเรา heal เราเริ่ม turn มาเรา heal สามเลยนะครับ เราฮิวค่อนข้างไอ้นี่อยู่แล้วก็เลยแบบ เก็บบอร์ดนี้ไว้ก่อนได้ไม่เป็นไร
テンポを上げる、テンポを上げる、テンポを上げる。
ก็อันนี้ก็เคลียร์บอร์ดนี้ไปนะครับ เราเราต้องการเคลียร์ตัวมุดมากๆนะครับ เพราะงั้นก็เคลียร์ไปเลย ได้ตีหน้าด้วย
まだ足りない、まだ足りない、まだ足りない。
อ่ะ ตอนนี้เราสบายละ เลือดเราเยอะมากนะครับ คือถ้ามือเราดีๆแบบนี้คือดาบก็บุกเรายากเหมือนกัน ถ้าเรามีไข่เล่นเรื่อยๆเนี่ย
テンポを上げる、テンポを上げる、テンポを上げる。
อย่างเงี้ยคือแบบเราเลือดเต็มแล้วอะเขาเขาบุกเราไม่ได้เลยนะครับ <coughs> อันนี้ก็จั่วดูก่อน
まだ足りない。歌うよ。
แล้วก็กินไปจั่วใหม่
勝ちます。
แล้วก็ด็อกวันไปตีหน้าที่หนึ่งครับ
絶対。
<coughs> เราตีหน้าเพราะว่าเรารอเซตเรารอเซต damage ละ
ピニック日和ですね。
อ่าแต่เขามีเซอร์โคเนีย
なるプリム様。懺悔なさい。
ซึ่งเซอร์โคเนียบอร์ดเนี้ยก็เราเคลียร์หมดไม่ได้อยู่แล้ว แต่ว่าเราเรามีซิลเวียนะครับ อันนี้คือข้อดีของซิลเวียเลย ว่ามันสามารถช่วยเราเคลียร์จังหวะแบบนี้ได้นะ
まだ足りない。テンポを上げる。
อ่าก็ซิลเวีย แล้วก็ลงไปซุปโวฆ่าเลยนะครับ
永遠のゆりかご。
<coughs>
目はそらさない。
希望、海岸、すべて悪と。
แล้วผมก็ลงวอร์ดไปกันด้วย แล้วก็มีโอดิน มีวาลส์ยิง
会うための。
แล้วก็ตีหน้าเรา
テンポを上げる、テンポを上げる。まだ足りない。
แล้วผมก็มีกิลเนลิสนะครับ ยิงห้าได้ชนะเลย
天地は干上
คือแบบมันเน้นมันเล่นแบบว่ากันไปเรื่อยๆอ่ะแล้วก็แบบมี damage เข้าหน้าเรื่อยๆ แล้วก็รอมีใบปิดเกมแบบอย่างโอดินหรือกินเนลิสประมาณนี้นะครับสำหรับ deck นี้ โอเคครับทุกคนก็สำหรับ deck นี้ก็ประมาณนี้นะครับ ต้องบอกว่ามันเป็น deck ที่อาจจะยังไม่ใช่แบบ tier หนึ่งต้นๆ แต่ผมให้มันอยู่ tier หนึ่งนะแบบแบบเป็น tier หนึ่งแบบค่อน tier หนึ่งปลายๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าอย่างใน meta ตอนเนี้ยในบางครั้งมันเจอ rune เนี่ยมันก็สู้ rune ยากอยู่นะครับ แล้วก็ในบางครั้งเจอ deck อย่าง Heaven เนี่ยสู้ยากมาก เจอ Heaven นี่สู้ยากมากเลย deck นี้เพราะว่า Heaven มัน heal สิบได้นะครับ เพราะงั้นมันก็จะมี deck ที่แบบแพ้อยู่นะครับ ก็เลยยังไม่ได้เก่งมากขนาดนั้น แต่ว่าถ้าใครชอบ Portal เนี่ย deck เนี้ยเล่นได้นะ ผมคิดว่าเก่งกว่า เอ เอฟ ใน patch ที่แล้วอีกนะครับ ก็ใครชอบก็เอาไปลองกันดูได้นะครับ ก็คลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ